สวัสดีครับ อยู่กับช่อง K Interest นะครับ วันนี้ก็จะพามาดูที่ดินหนึ่งอีกหนึ่งแปลง ที่ดินแปลงเนี่ยมีเนื้อที่ สองไร่ สามสิบห้า ตารางวา เอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดคุดแดง ในแปลงของที่ดินเนี่ยนะครับก็จะมีไม้ยืนต้นนะครับหลายชนิดนะครับแต่หลักๆเนี่ยก็จะเป็นต้นยางนานะครับ ที่ดินแปลงเนี่ยมีเพื่อนบ้านนะครับอยู่ในแหล่งชุมชน แล้วก็น้ำไฟพร้อมนะครับอยู่หน้าที่ดินเลยนะครับ จากที่ดินเนี่ยฮะจากถนนใหญ่เข้ามาถึงแปลงที่ดินเนี่ยก็ประมาณหกร้อยเมตรถนนหลักเนี่ยก็คือถนนบ้านนาแก่งคอยนะครับหรือสามตองสอง อันนี้ก็จะเป็นด้านหน้าของที่ดินด้านหน้าที่ดินเนี่ยมีความกว้างติดถนนคอนกรีตเนี่ยประมาณหกสิบ หกสิบเมตรขึ้นไปนะฮะ ในแปลงที่ดินก็จะมีไม้ไม้ไม้ยืนต้นนะครับ ก็ไม้ยืนต้นเนี่ยก็ยางนาเนี่ยถ้าตัดมาทำบ้านเนี่ยก็ได้เป็นหลังครับเพราะว่ามีไม่ต่ำกว่ายี่สิบต้นนะครับ ด้านในของที่ดินเนี่ยเป็นชุมชนนะครับมีเป็นชุมชนแล้วก็มีเพื่อนบ้านไม่เปี่ยวนะครับ ด้านข้างของที่ดินทางด้านซ้ายเนี่ย ก็จะเป็นคลองนะครับแล้วก็จะเป็นถนนซอยเข้าไปซึ่งด้านในเนี่ยเขาทำเป็น ที่ดินจัดสรรแปลงละไร่นะครับก็เต็มหมดแล้วนะครับ มีคนกรุงเทพที่มาซื้อทำเป็นบ้านพักหลังที่สองนะครับเป็นบ้านพักต่างอากาศก็เต็มเต็มหมดนะครับด้านในก็คือมีเพื่อนบ้านไม่เปี่ยวนะครับเพราะมันเป็นแหล่งชุมชนส่วนในแปลงของที่ดินเนี่ยก็จะเป็นส่วนใหญ่ก็จะเป็นไม้ยืนต้นแล้วก็ด้านหลังของที่ดินเนี่ยก็จะมีบ่อน้ำอยู่หนึ่งบ่อนะครับ บ่อน้ำที่ขุดไว้เนี่ยสมมติถ้าเกิดลูกค้าท่านใดที่จะต้องการปลูกผลไม้นะครับไม่ว่าจะเป็น ทุเรียนนะครับเพราะว่าหลักๆเนี่ยในโซนเนี่ยเขาก็จะปลูกผลไม้กันนะครับ นี่ก็จะเป็นบ่อน้ำนะครับบ่อน้ำที่ขุดไว้ที่อยู่ด้านหลังของแปลงที่ดินนะครับก็มีน้ำใช้ครับแล้วก็นอกจากบ่อน้ำแล้วนะครับด้านหลังของที่ดินเลยนะครับก็จะเป็นคลองนะครับเท่ากับที่ดินแปลงเนี่ยติดติดคลองคลองด้วยนะครับแล้วก็มีบ่อน้ำอยู่ในแปลงที่ดิน นะครับสนใจนะครับนัดดูที่ดินนะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ หนึ่ง เจ็ด เจ็ด เก้า เก้า สาม หรือจะเป็น ไลน์ ไอ ดี นะครับ icwx โทรมาสอบถามรายละเอียดก่อนได้นะครับ ครับสวัสดีครับ